เอาท่าน เรมาเลยบรรยายเลยครับสิ่งมหัศจรรย์
สวัสดีครับ
The World ถ้ำ
วันนี้ นำเชิญทุกท่านมาที่ถ้ำกิ่วเซียนนะ การเดินทางที่เราเดินอยู่นี้ทางซ้ายมือนี้จะเป็นถ้ำและมีน้ำตก เสียงดังกระหึ่มอยู่ตลอดนะ เราเดินทางจากปากถ้ำมานี้ประมาณ 300 เมตรนะ
เท่าไหร่ตายกี่คน
ตอนนี้เดินมาได้ 300 เมตรแล้วเราก็ยังเดินทางต่อไป
แสงสีก็ดูสวย บ้านเราอ่ะมีถ้ำที่สวยแยะแต่เราไม่ดู เราเข้าไปเห็นก็ตึง เนี่ย
ครับ
เรื่อยๆเลย
ทั้งสองทางนะมืด
สวยมาก อันนี้
เราลองดูนะครับสังเกตดู แต่ละจุดนั้นล้วนแต่มีความงามเฉพาะ แล้วก็มีร่องรอยน้ำหยดลงมานะน้ำเป็น
โดนหัวล้าน
มันๆนะ
หยดลงด้วยนะ
อากาศข้างในถ้ำนี้เย็นมาก
แล้วนะ ร้อยปีผม
ตรงไหนที่ผ่านน้ำตกที่อยู่ใต้ หน้าผาที่เราเดินอยู่ เสียงก็จะดังกระหึ่มนะ ยินย้อยลงมานะครับ
ดูแค่ลาวเนี่ย
ดูน้ำตกอยู่ด้านล่างนะ เห็นคนเดินอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จะซูมมาดูกันหน่อยนิดหน่อย
เดินดีมาก
ครับ พูดอะไรเชิญเลยครับ
ตอนนี้อยู่ส่วนที่โอโถงที่สุดของถ้ำกิ่วเซียนครับผอ.เจเลช่วยโค้ชไปรอบๆหน่อยครับ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เหมือนเป็นท้องพระโรงครับ
จิวเซียน จิวไม่ใช่เซียน
จิวนี่ใช่กล้า แต่เป็นจิว
มองตรงนี้มาทะลุเห็นข้างนอกแล้วครับ
สมัยก่อนไม่มีเงียบๆนี่มาเป็น
น่าจะที่ตรงนี้นั่นแหละตอนนี้ ไปเราขึ้นมาหลายแล้ว
ก็ขอขอบคุณ ทีมของพวกเราทุกท่านนะครับที่มา เยี่ยมชมที่ ถ้ำกิ่วเซียนนะครับที่ เมืองคุนหมิงประเทศจีนในวันนี้นะครับพวกเรามีความสุขมากเลยนะครับถ้าไม่ได้มานี่จะเสียดายอย่างยิ่งเลยนะครับ คิดว่า เป็นความประทับใจอย่างยิ่งของพวกเราที่ได้มาเยี่ยมชมถ้ำในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเช่นเดียวกับศาสตราจารย์แพทย์สมเกียรติวงศ์ทิพย์นะครับ ก็มากันเนี่ยเพื่อนในวัยเด็กทั้งนั้นนะครับตอนนี้ก็เป็นวัยที่ เราต้องพักผ่อนนะฮะพักผ่อนมีความสนุกสนานได้เรื่องสุขภาพได้พบปะเพื่อนฝูงด้วย
ได้
วิวทิวทัศน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ล้วนประทับใจทั้งที่เราก็เดินทางมาเยอะแยะมากมายไม่นึกเลยว่าในส่วนใกล้ๆง่ายๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่ประทับใจที่เราไม่เคยพบมาก่อนนะครับขอบคุณนะครับทุกๆคนโดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับที่เรามาในทีมเดียวกันนะครับก็มีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ